สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ ฮอนหกตาโตนะครับ บนฐานนะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับ ผมสร้างปัจจัยสร้างบอกนะครับ ราคาสูงเพิ่นเริ่มบริเวณนะครับ
นะครับ
เป็นอย่างไรเอาพากเลยพากเลย
เอาผู้เพจ
บนฐานคือหยังก่อนลูกพี่
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐานเป็นทีเรียบร้อยนะครับ
อ่า
กราบเจ้าแม่นางน้อยเจ้าแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าฐานลูกหลานบ้านเสียงเพ็งนะครับ
เชียงเครือ
ฉันเครือนะครับผม
เออคนละบ้านแล้ว มาผิดบ้านแล้ว
ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆนะครับ
นี่นะครับผม
ทีมงานฮอนหกตาโต
เอาละครับ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนพันไลหลายๆนะครับผม
นี่
ที่เป็นจังไหนโปรดติดตามนะครับผม
ส่วนตัวขน้อยเองคือภูมินรินทร์สิงห์ฟังสายตี
ครับผมช่วงนี้ยังบ่ทันฮอดปานไหนนะครับพี่น้อง
เอ่อท่านได้ฮอตนะครับผม
ตัวแรกที่คุยกันสร้างบ่เปิดนะครับ แต่ว่ากับผมไล่ไปแล้วสามสิบห้าห้าสิบห้าหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
โอ้โหบอกก่อนจำนวนผาปลาพอแล้วก็
FC ของเขานะครับสำหรับแฟนบั้งไฟหางไม้ไผ่หวานทุกๆท่านนะครับ ผมจ้องลุงหลอด FC ของเขานะครับ
นี่เบาดีเบาดีเบาดี
ติดตามทุกหมองทุกบอลนะครับ ผม
นี่นี่นี่แก้วนะครับผมเออ
ฝากกดตับตะไคร้เอาเสียมมานำนะครับ
แน่
เอานะครับโปรดติดตามนะครับ แต่ว่าทางกับผมมาที่รีแน่นอนนะครับบัง
ที่รีดแน่นอนนะครับผมเฮ้อเอา
เทพวันลูพันธ
ฐานนะครับมีอยู่เงินกว่าบาทนะครับพี่น้องไปคุยกันมันจะอยู่ราคาสามสิบหกสิบนะครับคุยกับไอ้จังเลยนะครับ
เบิ่งนะครับที่เป็นคือจังเทพบรรลุบอกว่านะครับฟังนี่
สร้างเป็นรถสูนะครับราคาสูงนะครับ
เทพบรรลุเป็นคนบอกนะครับ
ที่รีแน่นอนนะครับ ผมเอื้อนฝากติดตามภูมิลินสิงห์ฟังไส้นะครับที่บรรทงนางโอกนะครับ
มาแจกแล้ว ไม่เลยครับ
เข่าสองบังนะครับสิแก้ทางได้บอพี่น้อง
อ่ะ โอเคนะครับผม
นะครับผมเทพบรรลุนำเขาเองนะครับ
ฝากไว้ให้ นี่เทพบรรลุคือคนนี้นะครับบรรลุคือคนนี้นะครับ
ครับผม
ผมเฮ้อ
พรุ่งนี้นะครับ บ้านทุ่งนางโอกตำบลทุ่งนางโอกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับกะทิร้อยผ้าจับเลยเวลานะครับ
บนทานคือ กติ
ผม
อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับผม
หลังอบต ทุ่งนางโอกนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะสมาชิกนะ
สมาชิกนะครับ
เออ
ปีกายนี่สิบสี่สิบห้าบ้างผ่านเก้าหนึ่งใต้สิบสี่ครับ
เจ้าหนึ่งใต้สิบสี่
ครับผมรวดเลยครับ
เอาเรียบร้อยแล้วนะครับสามสิบหกสิบ
อ่า
สามสิบหกสิบกันคือตับใจจางนะครับ ราคาของจางขยับขยายออกทางสามสิบหกสิบเรียบร้อยแล้ว
มันๆนะครับผม
ขออนุญาตนะครับ หลังฐานปลอดภัยหน้าฐานปลอดภัยบังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลงสภาทำเวลาไถพอลงโคกตาโตสอหอนกัน ไปที่งานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไปลูกไป
ระวังพี่น้องระวังระวังนะครับบอกให้ทะลุหัวพี่น้องระวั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 งแหงนหน้าขึ้นฟ้านะครับบอกให้ทะลุหัวพี่น้อง
มันก็ขึ้นได้ว่ะ ผมละว่ามันหัวแตกแล้วว่าสิบ่ขึ้น
โอ้
ตายเลย
ไอ้จังเอ้ยยังเกิดขึ้นเนาะหนาฐานนะครับหนาฐานแหงนหน้าขึ้นฟ้าท่านหนาฐานแหงนหน้าขึ้นฟ้าบ่ต้องแลนบ่ต้องแลน
หาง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 คุณ
ปลอดภัยเด้อปลอดภัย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 
ปิดตึม
ลงให้หน้า
ให้นะครับ
เวลาสามสิบสองวินาที
สามสิบสองวินาทีนะครับผมของไฟหัวรุดแล้วครับผม
ตกไฟทะลุหัวนะครับพี่น้อง
โอ้นะครับ ขึ้นไปได้ยังไงนะครับผม เหลือเสือเหลือเกินนะครับ
อ่าปลอดภัยบอนะครับลง
สามสิบสองนาทีนะครับ เอ้ยสามสิบสองวินาที ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอย FC สวัสดีครับ